สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพครับ รายการที่จะช่วยให้คุณพบเจอกับมืออาชีพตัวจริง ได้ในทุกๆสาขาอาชีพที่คุณต้องการ ถ้าจะพูดถึงงานพื้นบ้านและศิลปหัตถกรรมนั้นเปรียบเสมือนดังจิตวิญญาณของความเป็นชาติไทยและของชุมชนนั้นๆนะครับ แน่นอนครับถ้าประเทศไทยของเราอยากจะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้อยู่คู่กับสังคมไทยและเป็นเสน่ห์ให้กับประเทศไทยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเลยเข้ามามีบทบาทในการจัดมาตรฐานอาชีพให้กับมืออาชีพตัวจริงด้านงานพื้นบ้านและศิลปหัตถกรรม ไปดูกันนะครับว่าอาชีพนี้จะมีมาตรฐานกันอย่างไรบ้างครับ
สำหรับผู้ได้รับใบรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ จะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการชุมชนได้รับการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพ ที่สอดคล้องกับสมรรถนะประสบการณ์และความรู้ของตนเอง และใช้ระบบคุณวุฒิวิชาชีพในการพัฒนาความรู้ ความเจริญก้าวหน้าและต่อยอดในสายอาชีพของตนในอนาคต ยกระดับอาชีพของตนเอง โดยคุณวุฒิวิชาชีพสามารถเทียบเคียง และเชื่อมโยงกับระบบคุณวุฒิวิชาชีพอื่นๆได้
อาชีพอนุรักษ์งานพื้นบ้านและศิลปหัตถกรรมที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพได้จัดทำขึ้นมานะคะ มีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยกันนะคะ ยกระดับผู้ที่อยู่ในอาชีพนั้นได้รับการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพค่ะ หากไม่มีมาตรฐานอาชีพ งานอนุรักษ์ต่างๆพวกนี้อาจจะสูญหายไปได้ เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องรักษาไว้คงไว้อย่างมีมาตรฐานของการทำผลิตภัณฑ์ หัตถกรรมต่างๆนะคะ ให้คงอยู่ต่อไปยังรุ่นลูกหลานที่มี เราจึงเห็นความสำคัญที่จะให้การรับรองเขาเชื้อเชิญทุกท่านนะคะ ได้เข้ามารับรองความรู้ทักษะความสามารถด้วยใบประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเป็นหนึ่งในเครื่องมือนะคะ ที่การันตีว่าบุคลากรเหล่านี้มีทักษะความรู้ความสามารถเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยต่อไปค่ะ
งานพื้นบ้านและศิลปะหัตถกรรมนั้นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ยิ่งงานมีความวิจิตรบรรจง ยิ่งงานมีความงดงามตระการตา และงานมีความประณีตมีมาตรฐานที่ดี นั่นคือสิ่งที่จะบอกว่าประเทศไทยของเรามีความงดงามด้านนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลก และเพื่อให้เรารักษาชื่อเสียงที่มีมาตรฐานที่ดีแบบนี้เอาไว้ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็เลยเข้ามารับรองมาตรฐานอาชีพนี้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ